กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับเรามาดูราคาทองคำวันที่20สิงหาคม2563ครับพี่น้องครับก่อนอื่นนั้นก่อนจะรับชมรับฟังนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับทองคำราคาทองคำอีกเหมือนเดิมครับพี่น้องครับครับผมพี่น้องครับเรามาดูราคาทองคำสำหรับวันที่20สิงหาคม2563ครับพี่น้องครับราคาสมาคมค้าทองคำราคาขายอยู่ที่ 29,350 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 29,250 บาทครับเรามาดูราคาทองคำแท่ง 99.99% กันครับราคาขายตอนนี้อยู่ที่ 30,110 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 30,070 บาทครับเรามาตามต่อด้วยราคาทองคำแท่ง 96.5% ครับขายอยู่ที่ราคา 29,075 บาทรับซื้ออยู่ที่ 29,000 บาทครับพี่น้องครับแล้วก็ราคาทองรูปพรรณ 99% นะครับพี่น้องครับราคาขายอยู่ที่ 30,550 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 30,070 บาทครับเรามาดูราคาทองรูปพรรณ 96.5% กันครับราคาขายอยู่ที่ 29,330 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 29,000 บาทครับพี่น้องครับเรามาตามต่อด้วยราคาทองของโกสปอร์ตกันครับราคาตกครับพี่น้องครับตอนนี้ขายอยู่ที่ 1,964.47 เหรียญดอลลาร์สหรัฐครับแล้วก็รับซื้ออยู่ที่ 1,962.98 เหรียญดอลลาร์สหรัฐครับพี่น้องครับเรามาดูราคาทองคำย้อนหลังของวันพุธที่19สิงหาคม2563ครับลบไป150บาทครับพี่น้องครับราคาทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่ 29,250 บาทราคาขายออกอยู่ที่ 29,350 บาทนะครับพี่น้องครับแล้วก็ทองรูปพรรณราคารับซื้ออยู่ที่ 28,728.20 สตางค์ครับอันนี้คือครั้งที่6ครั้งสุดท้ายของวันที่19สิงหาคมนะครับพี่น้องครับเรามาดูราคาน้ำหนักของทองกันครับของประจำวันที่20สิงหาคมทองครึ่งสลึงราคาตอนนี้อยู่ที่ 3,669 บาทราคาทอง1สลึงราคาตอนนี้อยู่ที่ 7,338 บาททอง2สลึงหรือว่า50สตางค์ราคาตอนนี้ราคาอยู่ที่ 14,675 บาทครับแล้วก็ทอง1บาทครับราคาตอนนี้อยู่ที่ 29,350 บาทครับพี่น้องครับอันนี้ก็ยังไม่รวมค่ากำเนิดกันนะครับพี่น้องครับและสุดท้ายรวมสาระ Channel ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับราคาทองคำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับราคาทองคำทุกวันครับพี่น้องครับ